สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจซี่จะมาแนะนำอาหารจีนมุสลิมกัน ชื่อว่า Nyonya ปลานึ่งกันจ้า วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มี ปลาทับทิม 1 ตัว หรือปลาอะไรก็ได้ที่สะดวกหาในตลาดนะจ๊ะ ถอดเกล็ดออกล้างเครื่องในให้สะอาด หลังจากนั้นก็ใส่ในจาน ราดน้ำจิ้มหรือซอส Nyonya ของเรา วิธีการทำอยู่ใต้คลิปหรืออยู่ในคำบรรยายแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ราดบนตัวปลาแค่นี้ น้ำพริก Nyonya เก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนๆเลย แล้วก็เอาไปนึ่งประมาณ 8-10 นาทีแค่นี้ก็โอเคแล้ว 10 นาทีผ่านไปเอาขึ้นมาโรยด้วยผักชีกับต้นหอมก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะ รสชาติจะออกแนวเปรี้ยวๆหน่อย ถ้าใครชอบแกงส้มก็ประมาณคล้ายๆกับแกงส้มนั่นแหละ ลองทำตามดูนะ อร่อยอย่าบอกใครเลยแหละ